นี่นะอ่านที่ ซอง ปาเจียนดิจาดKIN01ตอนนี้เปิดอ่านมาให้ปีโบแล้วนี่เป็นนัดปีโบ
เป็นมือถือแกแล้ว
นี่เป็นนัดปีโบซึ่งอ่านที่ บอยตรงมาก็จะมาอยู่ที่อ่านไหมซึ่งเดี๋ยววิธีการรับอ่าน PM ก็จะเห็นนะมันจะเป็น PM นะข้างหน้านี่ PM คืองาน Preventive Maintenance นี่คืองานนี้ นี่ก็จะเป็นอ่านไหมมาแล้วเราก็ กดก้าวไปนะ กดก้าวแล้วก็ กดรับงาน รับงานเราก็กดยืนยันรับงาน พอเรารับงานเสร็จจะเห็นว่า หน้าต่างเมื่อกี้ที่ตึบๆอ่ะมันก็จะสามารถเอามาใช้งานได้แล้วซึ่งเราจะไปแก้ไข อ่านที่ก็อ่านที่พนักงานป่าตูนตรงมา ก็จะเห็นว่าตรงนี้มี10รายการยังไม่ได้แก้ไขที่คือรุ่นตรงกลางหน้าเราก็กดไปปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นตั้ง10รายการนะครับ10รายการใน ฟีเดอร์นี้นะเราจะแก้ไขรายการที่หนึ่งหรือว่าเราจะแก้ไขรายการไหนก็แล้วแต่เราก็ คลิกเลือกไป กดเลือกไปซึ่งมันก็จะขึ้นมา เราก็ ไปแก้ไขโดยเราไปเล่รายละเอียดการสำรวจก็ได้แต่ถ้าเราไปไม่ตก เราก้าวไปเลยนี่นะครับนี่คือจุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่งที่เราเห็นนะ พอเรา back ลบมาเราก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นี่คือจุดที่หนึ่งเราก็ซูมไปดูได้ว่าอยู่ไหน พอเราซูมไปเสร็จเราก็มากด ที่สำรวจเพื่อจะไปการแก้ไขเรากดกลับไปที่สำรวจแล้วก็เรามาเลือกที่บำรุงรักษา มาเลือกที่บำรุงรักษาแล้วก็เราก็ ทำการแก้ไขเมื่อแก้ไขเสร็จเราก็กดดำเนินการเรียบร้อยแล้วก็ มาใต้รูปแนบลงไปพอแนบเสร็จเราก็กด save แล้วก็โอเคครับ สถานะนี้ก็จบไปใบงานนี้แต่นี่คือผมทดลองผมจะไม่ทำเลยผมก็กดกลับ นี่คือ เมื่อกี้ผมไม่ได้เทปไรนะคือผมจะไปกลับเห็นไหมนี่คือยังไม่ได้แก้ไขที่พอเมื่อกี้ไม่ได้เทปแต่ถ้าเทปอ่ะมันก็จะเป็น1/10คุณก็ทำแบบนี้ไปจนครบทุกอันแล้วก็คุณก็กดเสร็จสิ้นก็คือจบกระบวนการก็งาน Preventive Maintenance ในระบบ MJM ตับ MFO นะครับ โอเค